เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับ สวยด้วยถูกด้วยครับคันนี้ปี สองพันหก ครับ ขายเพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ เที่ยวครับใช้งานครับโชว์ครับเดินทางได้สบาย รถสวยๆบอดี้สวยครับสีสันเงาฉ่ำเล่มเอกสารครบภาษี หกเก้า ครับ ภาษี หกเก้า ยันปีหน้าครับ มีสีมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ มีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ตามนี้นะครับ เจ้าของถ่ายกล้องมือถือ ติดแก๊ส แอล พี จี ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง เล่มทะเบียนครบ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบาะเดิมโรงงานครับ เบาะคนขับมีตำหนิบ้าง มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า แผงประตูไม่ชำรุด ทะเบียนเป็นทะเบียนเลขอื่นนะครับ ไม่ใช่เลขนี้ เดี๋ยวเจ้าของมีสลับให้ครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายสอบถามกับเจ้าของได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ